Here's a script in Thai about the hypothetical 2026 Plymouth GTX. Feel free to tweak as needed, tone, length, detail, for your intended use, video, presentation, etc. บทนำ ภาพรถขับผ่านกล้องโฟกัสทั้งด้านหน้าและด้านข้าง เสียงบรรยาย ตำนานกลับมาอีกครั้ง นี่คือ 2026 Plymouth GTX รถกล้ามยุคใหม่ที่ผสมผสานความทรงพลังแบบคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ฉากที่ 1 ดีไซน์ภายนอก เสียงบรรยาย ด้วยเส้นสายที่แข็งแกร่งโดดเด่นด้วยฝากระโปรงแบบมีช่องอากาศ ช่องดักลมและบานล้อที่กว้างขึ้น 2026 GTX นำเอาความเป็นรถกล้ามยุคทองกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่แค่รีโทรธรรมดา ดีไซน์นี้ผสมผสานวัสดุเบาเช่นคาร์บอนไฟเบอร์และรายละเอียดเล็กที่ทันสมัยเพื่อให้ทั้งดูคลาสสิกและพร้อมใช้งานในยุคปัจจุบัน ฉากที่ 2 สมรรถนะ and ขุมพลัง เสียงบรรยาย ภายใต้ฝากระโปรง แม้ว่ายังไม่มีข้อมูลทางการยืนยันทั้งหมด แต่จากภาพรวมเราคาดว่า 2026 GTX จะมาพร้อมขุมพลัง V8 หรืออาจรวมเทคโนโลยีไฮบริดเพื่อให้ได้แรงบิดมหาศาลพร้อมประสิทธิภาพการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม จากกลุ่มคลาสสิกแสดงให้เห็นว่าชื่อ GTX เคยเป็นสัญลักษณ์ของกล้ามเนื้อบริสุทธิ์ของอเมริกาและรุ่นใหม่นี้ก็ยังคงรักษาจิตวิญญาณนั้นไว้ ฉากที่ 3 ภายใน and เทคโนโลยี เสียงบรรยาย เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร จะพบกับการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและนวัตกรรม เบาะแบบสปอร์ต พวงมาลัยแบบย้อนยุค ผสมกับหน้าจอดิจิทัลระบบสัมผัส โหมดขับขี่หลากหลาย และระบบเชื่อมต่อไร้สายที่ทำให้ 2026 GTX ไม่เพียงแค่แรงแต่ยัง ฉลาดสำหรับยุคนี้ ฉากที่ 4 ทำไมถึงน่าสนใจ เสียงบรรยาย ในยุคที่โลกเปลี่ยนไปรถกล้ามแบบดั้งเดิมเจอกับความท้าทายจากเทคโนโลยีใหม่และข้อกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมแต่ 2026 GTX คือการสร้างสะพานระหว่างอดีตและอนาคตสำหรับผู้ที่หลงใหลในเสียงเครื่องยนต์ V8 แรงบิดเต็มแบบคลาสสิกและสำหรับผู้ที่มองหารถที่พร้อมใช้ในยุคดิจิทัล ด้วยความทันสมัย บทสรุป เสียงบรรยาย หากคุณกำลังมองหารถที่มีทั้งความทรงพลัง ความหมายทางประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีล่าสุด 2026 Plymouth GTX อาจเป็นคำตอบ เพราะบางครั้งตำนานก็กลับมาเพื่อเขียนบทใหม่ของตัวเอง กล้องค่อยซูมออกเห็นรถจอดอยู่ในแสงไฟและโลโก้ GTX ปรากฏ หากคุณอยากได้สคริปต์แบบสั้นกว่า หรือเป็นบทสคริปต์สำหรับวิดีโอ 30 วินาที หรือภาษาอังกฤษเวอร์ชันผมสามารถทำให้ได้เลยครับ ต้องการแบบไหนครับ Here's a script in Thai about the hypothetical 2026 Plymouth GTX. Feel free to tweak as needed, tone, length, detail, for your intended use.